สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมา ปอกตาลนะคะ ตาลสุกนะคะ ตาลสุกเนี่ยโอ้กว่ากว่าเขาจะได้เนาะใช้เวลาแปดเก้าเดือนนะคะกว่าตาลจะสุกเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นคือคือเสียดายเนี่ยเสียดายเนื้อมันเนาะที่มันจะไปกับเปลือกเนื้อที่มันสุกๆนะคะ เราก็เลยจะมา สาธิตการปอกนะคะ เสียดายเนื้อมันเนาะมันติดบางคนดึง ควักควักควักเลยอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เราเราได้ตาลมาแล้วนะคะ เราต้องเอาขั้วนี้เขาออกซะก่อนนะคะ เอาขั้วนี้ออกก่อนนะคะเนี่ยอันนี้ได้ตาลสุกมากเลยนะคะ นี่เขาเรียกตาลหม้อนะคะลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะนี่เป็นโหลูกที่สมบูรณ์มากเลยนะคะเนี่ย ใหญ่ ประมาณโลกว่านะคะ ทีนี้เวลาปอกเนี่ยนะคะถ้าเราดึงเลยเนี่ยนะคะมันจะดึงเอาเนื้อกับเส้นใยออกไปด้วยทีนี้เวลาปอกนะคะ ให้เราปอกลักษณะนี้ก็คือเอามีดเนี่ยนะคะ มีดเนี่ยแซะเข้าไปใต้เปลือกเขานะคะแล้วก็ลูบนะ ไล่มาทางทางหัวนี้นะคะไล่มาทางหัวจุกนี้นะคะหัวขั้วมันแล้วก็ดึงย้อนมาอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะเขาจะได้เนื้อ เนื้อตาลเยอะนะคะเขาจะไม่เสียเนื้อตาลไปเห็นไหมคะเขาจะติดแค่เปลือก นะนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าทำนะคะ ไม่ใช่ตีกันหนีทีเหนียวหรอกแต่ว่าเสียดายนะเขาจะได้ อายุเก็บเกี่ยวถึงขนาดนี้เนาะ เนี่ยแล้วก็ลอกอย่างนี้เลยฮะเนี่ยลอกไปทางหัวอย่างนี้นะฮะ ถ้าลอกไปทางหลังเนี่ยก็ดึงดึงเนื้อไปเหมือนเดิมนะฮะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นลูกลูกที่สมบูรณ์มากๆเลยนะฮะเนี่ยลอกมาทางหัวอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยแล้วเนื้อเขาก็จะไม่ติดไปกับกับอะไรนะเส้นใยเขาเนาะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย พยายามเอามีดไล่ นะไปทางหัวนะฮะให้ชิด ทีนี้ตาลเนี่ยเวลามันสุกเห็นไหมถ้ามันสุกกำงอมมากๆเนี่ยก้นเขาจะดำเห็นไหมคะ ก้นเขาจะดำหมดเลยแล้วก็หอมมากเนี่ย นะฮะช่วงนี้นะตาลสุกเนาะเดือนอะไรเนี่ยสิงหาใช่ไหม สิงหากันยาเนาะสิงหาเนี่ย ตั้งแต่ประมาณ ต้น ต้นสิงหาเนาะเขาก็เริ่มสุกแล้วนะ นะคะ ถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ย เราจะได้เนื้อตาลเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นลูกที่สมบูรณ์มากๆนะคะ ทำอย่างนี้ค่ะ จน นี่นะให้ไล่ไปทางนี้นะไล่ไปทางขั้วเขานี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะแล้วเขาก็จะได้ ตาลที่ สวยนะคะ ได้เนื้อเยอะด้วยนะคะ เนี่ยไล่มาทางนี้หัวขั้วมันนะฮะ เห็นไหมคะไม่ยากหรอกนะฮะ แต่บางคนได้มาก็จับดึงปุ๊ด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 ออกที่จริงมันถ้าดึงงั้นอ่ะมันจะติด มันจะติดเอ่อ เนื้อตาลไปด้วยนะฮะเพราะนั้นให้เราทำอย่างนี้นะ เห็นไหมคะไล่มาทางหัวแล้วก็ดึงย้อนไปทางหลังนะฮะ เห็นไหมคะ เราก็จะไม่เสียเนื้อตาลไปมากนะฮะ ทีนี้เราก็ เก็บรายละเอียดสักหน่อยนึงนะฮะ ให้ไล่มาทางหัวนะให้จำไว้นะคะ อย่าไล่เกินไปข้างหลังนะถ้าไล่คืนไปทางก้นมันก็จะเหมือนกับเราใช้มือดึงอะนะ แต่ถ้าทำเงี้ยเนื้อตาลจะไม่ไม่เสียไปเลยนะคะ เริ่มใหม่สักครั้งหนึ่งนะคะหลังจากได้ตาลมาแล้วเนี่ยเพราะมันหล่นลงดินเนาะมันก็จะเปื้อนนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะเอามาทำอย่างเงี้ยเราก็จะต้องล้างซะก่อนทำความสะอาดซะก่อนนะคะ เพื่อให้ตาลสะอาด นะพอเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วทำให้เสร็จเลยเนาะ นะคะอันนี้ตาลงอมากเลยตาลหม้อก็เรียกตาลหม้อตาลถ้วยก็มีแต่ลูกเขาจะเล็กนะฮะ อันนี้ตาลหม้อเนี่ย ไล่มาทั้งหัว แล้วก็ดึงย้อนคืนไปทางก้น เห็นไหมคะ เราก็จะได้เนื้อตาลเยอะขึ้นนะฮะ ไม่เสียไป ช่วงเราปอกถ้าคนปอกเนี่ยจะดึงทางนี้นี้ขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะติดนะฮะติดเนื้อติดไอ เส้นใยเข้ามาด้วยนะฮะ ลอกคืนมานี่นะ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะทำง่ายๆนะ ใช้มีดเลาะ ถ้าใครจะทำขนมตาลก็เอาไปยีไปอะไรเนาะแต่นี่ก็ ทำกินแล้วล่ะ ถ้าได้ตาลล้วนๆนี้เนาะอืม อร่อยนะฮะ ที่ที่น้องเขาทำเขาก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าเขาทำเขาทำ ครึ่งโลเนาะเขาจะใส่แป้งข้าวเจ้า ครึ่งโลนะคะกะทิหัวกะทิครึ่งโลนะตาลครึ่งโลนะเกลือหนึ่งช้อนชาอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ใส่ก็ทำนะพอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็ไปล้างน้ำนะคะเห็นไหมคะสวยไหมคะได้ตาลออกมาสวยมากเลยนะคะสูญเสียไปกับเปลือกน้อยที่สุดเห็นไหมคะอันนี้เปลือกเขานะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เอ่อสำหรับเนี่ยตาลพวกนี้ก็เหมือนนะถ้าเป็นลูกนี้ก็เป็น ก็เอาเอาหัวจุกเขาออกเอาขั้วเขาออกมันก็ เนี่ยเอาขั้วออกนะคะเห็นไหมคะอันนี้เป็นขั้วเขานะคะ ลูกอย่างเงี้ยจะได้เนื้อเยอะนะคะ เนี่ยเพราะว่า เพราะว่านั้น มันก็เหมือนเหมือนทุเรียนอะไอ้ที่ ไอ้ที่เบี้ยวๆบูดๆแล้วเนาะเขาจะได้เนื้อเยอะนะคะ ลอกมาเหมือนกันนะฮะ เห็นไหมคะใครลองทำดูนะคะ เนี่ยจะได้เนื้อตาลเยอะมากเลย นะคะ ให้ไล่มาทางหัวนะคะ ไล่มาทางขั้วตาลเนี่ยอ่าทางหัวจุกเห็นไหมคะ ไล่มาอย่างนี้นะคะ ได้ตาลสุกๆมาก็มาทำนะคะ ยีไว้เอากวนก็ได้ค่ะถ้าใครไม่ทำขนมตาลก็เอากวนนะคะ กวนเหมือนเรากวนมะม่วงกวนทุเรียนอย่างนี้นะคะแต่เนื้อตาลต้องไปยีนะคะ ยีแล้วก็ไปกรองเอาเส้นใยเขาออกนะคะแล้วก็ไปใส่ถุงเกอะไว้นะ ใส่ถุงเกอะไว้ถ้าอยากเก็บไว้นานก็เอาเข้าห้องฟรีซนะคะเอาได้เป็นปีแต่ถ้าตู้ธรรมดาก็ประมาณสองเดือนนะคะเย็นธรรมดาก็สองเดือนเพราะนั้นถ้าเราอยากเก็บนานๆเนี่ย นะเราก็เข้าห้องฟรีซไว้นะคะหรือตู้แช่แข็งเนี้ยนะคะ ก็ได้นะคะ นะคะ นะคะ เราก็จะได้เนื้อตาลที่ ที่เยอะขึ้นนะคะ สูญเสียน้อยลงนะคะ ลองดูนะคะถ้าใครจะคิดจะทำนะคะ เก็บไว้ถ้าใครจะเก็บไว้ไม่กินช่วงนี้เนาะได้ตาลตรงนี้ช่วงนี้ตาลสุกเยอะนะคะ เราก็เอาเข้าห้องฟรีซไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใครใครอยากได้เนื้อตาลที่สวยนะ ก็ก็อย่าลืมทำนะคะทำแบบนี้แหละแล้วก็ไปยีนะคะก็จะได้ตาลเยอะนะคะ